ช่างอาสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ
ทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อวันนี้ก็ นี่ฮะ ทำงาน ตัวนี้ครับ นี่เป็นงานตามตัวอย่าง นี่ครับ ไองาน ก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อยเพราะว่ามีหลาย step หลายขั้นตอน ในการทำ นะ นี่มีทั้งเจาะรู ทำเกลียวด้านในนะครับแล้วมา พิมพ์ลายตรงนี้ ลายนี้จะขึ้นยากหน่อยเพราะว่ามันเป็น taper นะฮะดูสังเกตดูมันจะเป็นเอียง แค่ปกติก็ขึ้นยากแล้วนะมันก็ตอนนี้ก็จะขึ้นยากอีกนะครับมีร่องมีตรงนี้ มีโค้งอาตรงนี้แล้วก็มีลวดลายตรงนี้นะฮะ มีเจาะรูมีผ่านะครับ นี่ตัวอย่างก็ ที่ทำ นะครับก็อยู่ประมาณนี้ นี่ก็ทำเสร็จไปหลายขั้นตอนแล้วครับตอนนี้เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เหลือขั้นตอนนี้ เนี่ยมาไล่เจาะนี่ครับตัวนี้ที่ยังไม่ได้เจาะนี่ ตัวนี้ยังไม่ได้เจาะนะฮะตัวที่เจาะแล้ว นี่ครับ ที่เจาะแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไล่เจาะ นี่ฮะ เจาะเสร็จแล้วก็นี่ เจาะเสร็จแล้วก็จะมาไล่ลบคมข้างในนี้นะครับเพื่อ ความสวยงามความเรียบร้อยนะ ส่วนที่เหลือแล้วก็เจ้าของงานก็เอาไปรมดำเองนี่ไม่ใช่พ่นสีนะ รมดำสวยๆไม่รู้มันอุปกรณ์อะไรนะครับดู นี่ นะ ถ้าสักไหน มีงานอะไร ทั่วไปงานกลึงอะไรก็ ส่งมาทำได้นะฮะ ส่งมาคุยกันราคาคุยกัน ราคาที่พอไปได้ก็จะทำให้นะครับ นะ นี่ก็จะต้องไล่เจาะนี่ก่อน นะครับ ไปละถ้าโมแต่คุยก็ไม่เสร็จสักทีนะฮะ ตัวหนึ่งก็24รูนะครับ ตัวหนึ่งก็24รู ก็ไม่เจาะรูหรอกเจาะแค่เป็นรอยสวยๆงามเฉยๆนะฮะ ไปแล้วครับไปแล้ว แค่นี้ครับ